เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไปกินบุฟเฟ่ต์บนเรือกัน เรามากินบนเรือที่ชื่อว่า Wonderful Pearl ตื่นเต้นเหมือนกันนะเพิ่งเคยกินข้าวตอนที่น้ำแล่นอยู่บนเรือแบบนี้ ซึ่งเรือลำนี้ใหญ่มากมีทั้งหมด สาม ชั้น ใหญ่ไม่ใหญ่ดูนี่ค่ะ มีบันไดเลื่อนในเรือด้วย อันนี้เรามาขึ้นเรือที่ท่าเรือ River City นะคะ เราได้ทำการจองมาก่อนเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยววิธีการจองอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาบอกท้ายคลิปนะคะ ถ้าอยากให้แฟนคนไหนพาไปเนี่ยแท็กไว้ที่ใต้คลิปหรือแชร์ไปให้ดูก็ได้นะ ซึ่งสายกินอย่างเราเนี่ยพอขึ้นเรือมาได้ปุ๊บก็เดินตรงไปที่รายอาหารเลยค่ะ ในส่วนของเมนูอาหารนั้นก็มีให้เราเลือกทานหลากหลาย เมนูก็คือนานาชาติเลยนะ แต่หลักๆแล้วจะเป็นอาหารไทยนะคะฝรั่งก็มีจีนเล็กน้อยแล้วก็ญี่ปุ่นด้วย เรือลำนี้จะมีทั้งหมด สาม ชั้นนะคะ และแต่ละชั้นก็คือจะมีรายอาหารเตรียมไว้ให้หมดเลย คือจองโต๊ะมาได้ชั้นไหนก็คือตักอาหารสะดวกทุกชั้นเลยค่ะสำหรับเรื่องเวลานะคะ เรือจะออกจากท่าทุ่มครึ่ง เราจะใช้ระยะเวลาในการอยู่บนเรือเนี่ยสองชั่วโมงนะคะ ภายใน สอง ชั่วโมงนี้เราก็คือกินได้ไม่อั้นเลยค่ะ แล้วเราก็จะวนมาส่งเรือลงที่ท่าเดิม เรากับพี่ๆก็คือแยกย้ายไปหาของอร่อยกันหยิบกันเพลินเลยค่ะ รู้ตัวอีกทีก็คือของกินเต็มโต๊ะแล้ว โต๊ะที่เราจองมาได้จะอยู่บนชั้นดาดฟ้านะคะ อยากจะบอกว่าเต็มเร็วมากต้องรีบจองนะแล้วทุกคนดูบรรยากาศดีดีมาก มาเริ่มกินข้าวกันดีกว่า เราเคยได้ยินมาว่าบุฟเฟ่ต์บนเรือแบบนี้รสชาติก็คือไม่ค่อย แต่เรือลำที่เรานั่งเนี่ยรสชาติอาหารคือดีเลยนะ ยิ่งรสชาติอาหารไทยนะคะพะแนงนี่ก็คืออร่อยมากเข้มข้น ซูชิสปาเกตตี้อะไรก็คือดีเลยอร่อย แกแล้วมากินข้าวบนเรือแบบนี้มีกุ้งเผาด้วยนะจ๊ะ น้องกุ้งก็คือสดน้ำจิ้มแซ่บและอยากจะบอกว่าตอนกินข้าวเนี่ยไม่เหงาไม่อ่อมแน่นอน เพราะว่าเขามีโชว์มีวงดนตรีคอย entertain ด้วย กินข้าวอิ่มนะคะ เราก็มาต่อของหวานกัน แกของหวานเขามีให้เลือกเยอะมาก เยอะไปไหมเนี่ย ทั้งผลไม้ขนมไทยแล้วก็เค้กสำหรับคอร์สนี้นะคะ เราจองมาได้ในราคาพิเศษด้วย สิบเอ็ด แบงค์แดงนิดๆ เราจองมาในแอปเขียวนะคะที่อยากไปก็ทักไปจองได้เลย เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่หน้าโปรไฟล์นะคะ แล้วก็ใส่โค้ดนี้ได้เลย Hello N E ศูนย์แปด ก็จะได้ตั๋วราคาพิเศษเหมือนเราค่ะ เราว่าการที่มากินข้าวบนเรือสำราญแบบนี้มากับครอบครัวเพื่อนหรือว่ามากับคนรักก็ดูโรแมนติกดีนะ ดูเป็นวันพิเศษมากๆ คือนั่งกินข้าวไปดูวิวไปเมาส์มอยไปเพลินๆค่ะ ใครที่อยากมาแบบนี้นะคะ ก็กดไลค์กด save กดแชร์แท็กเพื่อนชวนกันมาได้เลยค่ะ